ก็ควรจะจำกัดเลยว่าถ้าเกิดจะโอนเกินจำนวนเท่านี้นะครับวันหนึ่งได้แค่กี่ครั้งก็จะเป็นการลดความเสียหายไปนอกเหนือจากการประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ แล้วก็ให้รางวัลนำจับเลยนะครับใครจับมาให้ได้สักคนหนึ่งให้คนที่มันต้องคุ้มนะครับเพราะรับบัญชีเปิดบัญชีม้า1,000 กว่าบาทแต่เพื่อรางวัลนำจับได้เยอะๆก็อาจจะมีคนออกมาแฉนะครับก็ขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมภัณฑิล น่วมเจิมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกทมเขตคลองเตยวัฒนาครับรบกวนขอสไลด์ด้วยครับ ก็จะพยายามไม่อภิปรายให้ซ้ำประเด็นเยอะนะครับเพราะว่าก็อภิปรายไปค่อนข้างหลากหลายในเรื่องของประเด็นความเสียหายต่างๆนะครับแล้วก็รูปแบบนะครับวันนี้ก็อาจจะ พูดถึงนะครับว่าการกำหนด KPI ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยหน้าถัดไปเลยนะครับเราอายัดมาได้แค่ 1.5% นะครับจากมูลค่าความเสียหายตั้งเกือบ 30,000 ล้านนะครับแต่ว่าอายัดมาได้แค่ หลัก400กว่าล้านนะครับซึ่งอันนี้มันก็คือเหมือนกับไม่มีเงินคืนให้เขานะครับก็เงินก็หายหมดนะครับหน้าต่อไปเลยครับ อันนี้เราก็คงเคยเจอนะครับเมื่อเช้าก็เพิ่งเจอนะครับ SMS ก็ยังส่งมานะครับหรือไม่ว่าจะเป็นรูปแบบผ่าน LINE หรือผ่านเพจปลอมต่างๆนะครับอันนี้ก็ตั้งคำถามนะครับเพราะว่ายังไม่มีผู้อภิปรายเลยว่าทำไมนะครับผมจ่ายค่ารายเดือนให้ telecom operator ผู้ให้บริการโทรคมนาคมเดือนละหลายร้อยหลายพันนะครับซึ่งทุกท่านก็จ่ายนะครับแต่ปรากฏ เขาไม่คุ้มครองดูแลช่องทางที่จะเข้ามาถึงผมเลยนะครับปล่อยให้ SMS เหล่านี้เข้ามารบกวนผมนะครับให้เป็นภาระของประชาชน ผู้ให้บริการโทรคมนาคมมีเครื่องมือนะครับในการบล็อกเบอร์ในการทราบว่าเป็น voice over IP หรือเป็นผ่านทางอินเทอร์เน็ตช่องทางไหนมานะครับแต่ก็ยังปล่อยให้เข้ามาอยู่เกือบทุกวันนะครับ ทำไมไม่ เรียกร้องไปยัง telecom operator หรือผู้ให้บริการ โทรคมนาคมให้ ดูแลตรงนี้ให้รัดกุมมากขึ้นนะครับ สไลด์ต่อไปเลยครับ ก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับเงินหายอยากได้คืนนี่คือจุดประสงค์หลักที่เรามาอภิปรายวันนี้นะครับ ขบวนการเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับคือมันเป็น organized crime คือมันเป็นรูปแบบนะครับมันไม่ใช่ทำคนเดียวมันมีการจ้าง ลูกทีมโทรมาหลอกคือมันเป็นขบวนการนะครับ แต่ที่ผ่านมา เรายังไม่เคยจับใครได้ แบบคาหนังคาเขาเป็นมูลค่าเยอะๆเลยนะครับไปไล่จับเอาทีละเล็กรายเล็กรายน้อย ควรจะต้องเชือดไก่ให้ลิงดูต้องจับรายใหญ่ให้ได้สิครับมันมีคน organize อยู่ข้างหลัง ไปจ้างคนมาไปหาบัญชีม้ามาทำไมเรายังทำไม่ได้เลยครับหลายปีผ่านมาแล้ว ยังไม่เห็นจับตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับก็ฝากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปด้วยนะครับ กับอีกอันนึงก็คือต้องแก้ที่ต้นเหตุและปลายเหตุนะครับไม่ใช่แก้ระหว่างทางเพราะตอนเงินมันเข้าไปที่บัญชีม้าแล้วมันเป็น matter of second คือมันไม่กี่วินาทีเขาโอนไป เป็นบัญชีที่ 2 3 4 5 แล้วก็เป็นคริปโตท่านไปตามยังไงก็ทันไม่ทันแน่นอนนะครับโทรไปเข้า call center ของแบงก์กว่าจะคุยกว่าจะอายัดบัญชีผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วก็ต้องไปแจ้งซ้ำไปแจ้งทางสน.อีก ทำไมเราไม่ทำเป็น one stop service เป็น one single point of contact ที่เดียวจบแจ้งทีเดียวไม่ต้องไปเล่าเรื่องต่างๆซ้ำบางทีผ่านไปแล้วเป็นวันหนึ่งยังอายัดไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือว่าเราต้องพยายามทำให้ได้เร็วนะครับแล้วก็ต้องไปที่ต้นทางคือเวลาโจรเขาจะ organize เนี่ยเขาต้องไปจ้างคนใช่ไหมครับแล้วเงินมันจะกลับมามันต้องกลับมาที่เขาก็ไป track ดูเรื่องเส้นทางทางการเงินนะครับสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครเอาเงินไว้อยู่ในคริปโตตลอดเวลาหรอกครับมันก็มีคนจ้างแล้วก็เงินมันก็ต้องวกกลับมานะครับก็ไปทางปปง.ก็ไปสอบเส้นทางการเงินได้นะครับสไลด์ต่อไปเลยครับ คือต่างประเทศเขาก็ทำกันมาแล้วนะครับเราไม่ต้องคิดใหม่ทำใหม่นะครับอย่างอังกฤษเนี่ยเขาทำระบบนะครับให้ผู้ให้บริการทางการเงินกลุ่มธนาคารเนี่ยต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับ ผมไปฝากเงินกับบัญชีธนาคารเนี่ยก็อยากจะได้ความปลอดภัยเสียค่าธรรมเนียมเสียดอกเบี้ย งั้นผมก็เอาเงินไปฝังตุ่มไว้ที่บ้านไม่ดีกว่าหรอครับปลอดภัยกว่าตั้งเยอะทำไมธนาคารไม่มาร่วมรับผิดเลยครับโยนเป็นภาระให้กับหน่วยงานภาครัฐ โยนมาให้ประชาชนคือซวยแล้วก็เงินก็หายไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ คือมันต้องมีระบบที่สถาบันการเงินร่วมมารับผิดด้วยนะครับในฐานะปล่อยให้มีบัญชีม้าไม่ตรวจสอบการเปิดบัญชีให้ดี พอออกมาตรการแบบนี้มาเสริมเนี่ยรับรองนะครับแก้ได้เร็วแน่นอนเพราะว่าทางธนาคารเองก็ไม่อยากจะเสียหายแต่ตอนนี้มันเหมือนกับประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ธนาคารไม่ต้องมาร่วมรับผิดอะไรเลยทั้งๆที่เขาเป็นคนคัดกรองคนที่มาเปิดบัญชีเช่นเดียวกันนะครับผมพูดไปแล้วผู้ให้บริการ telecom operator นะครับ เขาก็ต้องสกรีนเหมือนกันกว่าจะเปิดซิมได้นะครับมันไม่ควรจะต้องง่ายปัจจุบันนี้ก็โอ้โหเปิดเป็นร้อยร้อยล้านเบอร์นะครับประชากรในเมืองไทยมี60ล้านคนเองทำไมปล่อยให้เปิดเยอะขนาดนั้นเมื่อกี้ก็มีผู้อภิปรายว่าคนคนหนึ่งสามารถเปิดซิมได้ตั้งไม่รู้กี่ซิมเป็นทั้งระบบ voice ระบบ data นะครับก็อันนี้ก็ต้องมีมาตรการเพิ่มเติมให้กับทั้งสถาบันการเงินแล้วก็ผู้ให้บริการโทรคมนาคมร่วมรับผิดด้วยนะครับ ต่อไปเลยครับ3ป.ที่ดีนะครับ ประชาสัมพันธ์อันนี้ก็พูดกันมาเยอะแล้วนะครับให้ความรู้กับประชาชนว่ามันรูปแบบมันเป็นยังไงได้บ้างนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย คือโอนเงินประเทศไทยเนี่ย mobile banking ทำได้ง่ายจริงแต่ระบบความปลอดภัยเนี่ยน้อยมากนะครับถ้าเทียบดู ranking ในต่างประเทศนะครับเราจะเห็นว่าเราก็ไม่ได้อยู่ลำดับที่ดีเท่าไหร่ในเรื่องของการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ มันต้องไปป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุ นะครับเปิดต้องเปิดยาก เปิดทั้งบัญชีธนาคารนะครับไม่ใช่โอ้คนหนึงจะมีไม่รู้กี่บัญชีมีกี่ซิมนะครับเดี๋ยวก็จะมีข้อเสนอแนะในหน้าถัดไปนะครับ เรื่องการปราบปรามก็เหมือนกันนะครับ คือมันต้องเอาผิดให้ได้ เอาเงินคืนมาให้ได้ตั้งเป็น KPI เลยนะครับสำหรับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ใช่แค่1 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เอาเงินมาคืนหรืออายัดได้นะครับหน้าต่อไปเลยครับ คือเทคโนโลยีมันก็มีเดี๋ยวนี้มันก็ก้าวหน้านะครับใช้ระบบ Biometrics เวลาจะโอนเงินนี่เข้าใจแหละมันยุ่งนะครับว่าเราจะต้องมา Face ID มี Fingerprint ใช้ระบบ PIN OTP คือมันก็ต้องทำให้ยาก กว่าเงินจะออกไปจากกระเป๋าเราได้นะครับ Voice over IP คือมันต้องลงทะเบียนนะครับระบบที่เป็นพวกขายประกันหรือส่ง SMS ที่เป็นขนาดเยอะๆมันต้องใช้เครื่องมือในการทำมันไม่ใช่คนเดียวทำได้นะครับ ทางโอเปอเรเตอร์ก็ต้องจับโอเปอเรเตอร์จับผู้ให้บริการรายใหญ่ๆที่ส่ง SMS มาลงทะเบียนให้หมดนะครับคือจะอ้างว่าไม่มีซิมแต่เป็น Voice over IP ก็ลงทะเบียนได้เหมือนกันนะครับ จำกัดจำนวนบัญชีนะครับ1เครื่อง1คน1บัญชีก็พอแล้วจะมีไปทำไมนะครับ Mobile Banking กี่เครื่องนะครับ จำกัดวงเงินอันนี้ก็มันปกติก็สามารถตั้งเองได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าในเชิงปฏิบัติแล้วก็อยากจะให้ทางธนาคารนะครับเพราะโอ้โหคงไม่น่าจะเยอะที่จะโอนเงินเป็นแสนเป็นล้านต่อวันหลายๆครั้งถูกไหมครับก็ควรจะจำกัดเลยว่าถ้าเกิดจะโอนเกินจำนวนเท่านี้นะครับวันหนึ่งได้แค่กี่ครั้งก็จะเป็นการลดความเสียหายไปนอกเหนือจากการประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ แล้วก็ให้รางวัลนำจับเลยนะครับใครจับมาให้ได้สักคนหนึ่งให้คนที่มันต้องคุ้มนะครับเพราะรับบัญชีเปิดบัญชีม้า1,000 กว่าบาทแต่เพื่อรางวัลนำจับได้เยอะๆก็อาจจะมีคนออกมาแฉนะครับก็ขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ